ปริเฉทที่สิบสี่ ขันธนิเทศ ปัญญากถา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บัดนี้เพราะเหตุที่สมาธิที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงออกแล้วด้วยธรรมโดยยกจิตเป็นประธานในพระคาถาว่า สีเลปฏิทายะนโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะภาวยัง ดังนี้เป็นต้น ย่อมเป็นอันภิกษุผู้ประกอบด้วยสมาธิภาวนาอันแน่วแน่ มีอานิสงส์อันบรรลุแล้วด้วยอำนาจแห่งอภิญญาอย่างนี้ เจริญแล้วโดยอาการทั้งปวง ต่อจากนั้นพึงเจริญปัญญาในลำดับไป ก็ปัญญานั้นไม่ใช่ทำได้อย่างง่ายนัก แม้เพื่อจะรู้แจ้ง เพราะทรงแสดงไว้โดยสังเขปนัก จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการเจริญเล่า ฉะนั้นเพื่อจะแสดงความพิสดารและในแห่งภาวนาปัญญานั้น จึงมีปัญหานี้ว่า อะไรชื่อว่าปัญญา ที่ชื่อว่าปัญญาเพราะอรรถว่าอะไร ลักษณะกิจผลเหตุใกล้ของปัญญานั้นเป็นอย่างไร ปัญญามีกี่อย่างจะพึงเจริญอย่างไร การเจริญปัญญามีอานิสงส์อย่างไร สี่ร้อยยี่สิบสอง พึงทราบวิสัชนาในข้อปัญหานั้นดังต่อไปนี้ ปัญหากรรมที่ว่าอะไรเป็นปัญญา นั้นมีวิสัชนาว่า ปัญญามีหลายอย่างต่างประการ อันจะวิสัชนาชี้แจงปัญญานั้นไปทุกอย่าง จะไม่พึงยังประโยชน์ให้สำเร็จ ทั้งจะพึงเป็นไปเพื่อความเฝือยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะกล่าวหมายเอาปัญญาที่ประสงค์ในที่นี้เท่านั้น คือวิปัสสนาญาณอันสัมปยุตด้วยกุศลจิตเป็นปัญญา สี่ร้อยยี่สิบสาม ปัญหาว่าอะไรชื่อว่าปัญญา เฉลยว่าที่ชื่อว่าปัญญาเพราะอรรถว่ารู้ชัด ที่ชื่อว่ารู้ชัดนี้คืออย่างไร คือความรู้โดยประการต่างๆ พิเศษยิ่งกว่าอาการคือความหมายรู้และความรู้แจ้ง จริงอยู่แม้เมื่อสัญญาวิญญาณและปัญญาจะเป็นความรู้ด้วยกัน แต่สัญญาเป็นสักแต่ว่าความหมายรู้อารมณ์ เช่น รู้จักว่าสีเขียวสีเหลืองเป็นต้นเท่านั้น แต่ไม่อาจให้รู้ถึงความแทงตลอดซึ่งลักษณะว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาได้ วิญญาณย่อมรู้จักอารมณ์ว่าสีเขียวสีเหลืองเป็นต้นด้วย และย่อมให้ถึงความแทงตลอดซึ่งลักษณะได้ด้วย แต่ไม่อาจจะก้าวหน้าไปถึงความปรากฏแห่งมรรคได้ ส่วนปัญญาย่อมรู้อารมณ์และให้ถึงความแทงตลอดซึ่งลักษณะด้วยอำนาจแห่งในดังกล่าวแล้ว ทั้งให้ก้าวหน้าไปถึงความปรากฏแห่งมรรคด้วย อุปมาเหมือนคนสามคน คนหนึ่งเป็นเด็กที่ยังไม่มีความรู้ วงเล็บในเรื่องการใช้จ่ายวงเล็บปิด คนหนึ่งเป็นชาวบ้าน วงเล็บธรรมดาวงเล็บปิด คนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูเงิน เมื่อเขาเห็นกองเหรียญกระสาบที่เขาวางไว้บนแผ่นกระดานที่ดูเงิน เด็กที่ยังไม่มีความรู้ ย่อมรู้แต่เพียงว่าเหรียญกระสาบที่สวยงามยาวสั้น สี่เหลี่ยมหรือกลมเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าของชนิดนี้เขาสมมุติว่าเป็นรัตนะแลกเปลี่ยนเครื่องอุปโภคบริโภคของมวลมนุษย์ คนชาวบ้านย่อมรู้ว่าเหรียญกระสาบเป็นของสวยงาม และรู้ว่าเป็นของที่เขาสมมุติเป็นรัตนะใช้แลกเปลี่ยนเครื่องอุปโภคบริโภคของมวลมนุษย์ แต่ไม่รู้จักเลือกว่าเหรียญนี้แท้เหรียญนี้ปลอม เหรียญนี้มีราคาเพียงครึ่งหนึ่ง ส่วนเจ้าหน้าที่ดูเงินย่อมรู้ประการเหล่านั้นทั้งหมด และรู้จริงๆ แม้แลดูเหรียญกระสาบก็รู้ ได้ฟังเสียงเคาะ ได้ดมกลิ่น ได้ลิ้มรส ช่างดูด้วยมือก็รู้ และรู้จนกระทั่งว่าทำที่บ้านที่หมู่บ้าน ในเมือง หรือที่ภูเขาที่ฝั่งแม่น้ำชื่อนู้น และรู้จนกระทั่งว่าอาจารย์คนโน้นทำฉันใด อุปมานี้ก็พึงทราบฉันนั้น ก็สัญญาย่อมเป็นเหมือนการเห็นเหรียญกระสาบของเด็กที่ยังไม่มีความรู้ เพราะถือเอาสักว่าอาการคือความปรากฏแห่งอารมณ์ ด้วยอำนาจสีเขียวเป็นต้น วิญญาณย่อมเป็นเหมือนว่าการเห็นเหรียญกระสาบของชาวบ้าน เพราะถือเอาอาการของอารมณ์ด้วยอำนาจสีเขียวเป็นต้น และให้ถึงการแทงตลอดลักษณะที่สูงขึ้นไป ส่วนปัญญาย่อมเป็นเหมือนการเห็นเหรียญกระสาบของเจ้าหน้าที่ดูเงิน เพราะถือเอาอาการของอารมณ์ด้วยอำนาจสีเขียวเป็นต้น และให้ถึงการแทงตลอดลักษณะ และให้รู้ และให้ถึงความปรากฏแห่งมรรคแม้ที่สูงขึ้นไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นความรู้โดยประการต่างๆที่พิเศษยิ่งกว่าอาการ คือความหมายรู้และความรู้แจ้ง นี้แหละพึงทราบว่าความรู้ชัด คำแก้ปัญหาว่าที่ชื่อว่าปัญญาเพราะอรรถว่ารู้ชัด ดังนี้ข้าพเจ้ากล่าวหมายถึงความรู้ชัดนี้ ก็ปัญญานี้นั้นเป็นธรรมชาติที่ละเอียดเห็นได้ยาก เพราะมีความแตกต่างกันที่บุคคลแยกไม่ได้ว่าที่ใดมีสัญญาและวิญญาณ ที่นั้นไม่มีปัญญาโดยส่วนเดียว ก็ในการใดมีปัญญาในการนั้นปัญญาก็ยังแยกออกจากธรรมเหล่านั้นไม่ได้ว่า นี้สัญญานี้วิญญาณนี้ปัญญา เพราะเหตุนั้นพระนาคเสนผู้มีอายุจึงถวายพระพรแด่พระเจ้ามิรินว่ามหาบพิตรพระผู้มีพระภาคทรงทำอะไรที่บุคคลทำได้ยากแล้ว พระเจ้ามิลินตรัสถามว่าท่านพระนาคเสนผู้เจริญ ก็พระผู้มีพระภาคทรงทำอะไรที่ทำได้ยากหรือ มหาบพิตรการกำหนดธรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่ไม่มีรูปคือจิตและเจตสิกที่เป็นไปในอารมณ์เดียวกันซึ่งพระองค์ตรัสไว้ว่านี้ผัสสะนี้เวทนานี้ปัญญานี้เจตนานี้จิตดังนี้นั่นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก พระผู้มีพระภาคทรงทำแล้ว สี่ร้อยยี่สิบสี่ ในปัญหาข้อว่าลักษณะกิจผลเหตุใกล้ของปัญญานั้นเป็นอย่างไร นี้พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ปัญญามีการแทงตลอดสภาวะธรรมเป็นลักษณะ มีการกำจัดความมืดคือโมหะที่ปกปิดสภาวะความเป็นจริงของธรรมทั้งหลายเป็นกิจ มีความไม่หลงเป็นผล ก็สมาธิเป็นเหตุใกล้ของปัญญานั้น โดยพระบาลีว่าผู้มีจิตตั้งมั่นย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงดังนี้ ปัญญามีกี่อย่าง สี่ร้อยยี่สิบห้า ปัญหาข้อว่า ปัญญามีกี่อย่าง วิสัชนาว่าอันดับแรกว่าโดยลักษณะคือการแทงตลอดสภาวธรรม ปัญญามีอย่างเดียวเท่านั้น ปัญญามีสองอย่างคือโลกิยปัญญาหนึ่งและโลกุตระปัญญาหนึ่ง เป็นสองอย่าง โดยในอย่างเดียวกันนั้นคือปัญญามีอาสวะหนึ่งและไม่มีอาสวะหนึ่ง ปัญญาที่กำหนดนามหนึ่งและที่กำหนดรูปหนึ่ง ปัญญาที่เกิดร่วมกับโสมนัสหนึ่ง ที่เกิดร่วมกับอุเบกขาหนึ่ง ปัญญาที่เป็นทัศนภูมิหนึ่ง และที่เป็นภาวนาภูมิหนึ่ง ปัญญาเป็นสามอย่างคือเป็นจินตามยปัญญาหนึ่ง สุตตมยปัญญาหนึ่ง และภาวนามยปัญญาหนึ่ง โดยในเดียวกันนั้นคือปัญญาที่เป็นปริตารมณะหนึ่ง ที่เป็นมหคตารมณะหนึ่ง และที่เป็นอัปมาณารมณะหนึ่ง ปัญญาที่เป็นอายโกศลหนึ่ง ที่เป็นอปายโกศลหนึ่ง และที่เป็นอุปายโกศลหนึ่ง และปัญญาโดยอภินิเวสสาม มีอชตาภินิเวสะวงเล็บมุ่งมั่นข้างในเป็นต้น ปัญญาเป็นสี่อย่างคือเป็นญาณในสัจจะสี่ และเป็นปฏิสัมภิทาสี่ สี่ร้อยยี่สิบหก ในส่วนแห่งปัญญาเหล่านั้น ปัญญาที่เป็นอย่างเดียวมีเนื้อความชัดเจนแล้ว ปัญญาสองอย่าง ในส่วนแห่งปัญญาสองอย่างมีอธิบายดังนี้ ปัญญาเป็นสองอย่างคือที่เป็นโลกิยะหนึ่งและที่เป็นโลกุตระหนึ่งอย่างนี้ คือปัญญาที่สัมปยุตด้วยโลกิยมรรค เป็นโลกิยะปัญญาหนึ่ง และปัญญาที่สัมปยุตด้วยโลกุตระมรรคเป็นโลกุตระปัญญาหนึ่ง ในทุกกะที่สอง ปัญญาที่เป็นอารมณ์ร่วมกับอาสวะทั้งหลาย เป็นปัญญามีอาสวะหนึ่ง และปัญญาที่ไม่เป็นอารมณ์ร่วมกับอาสวะเหล่านั้น เป็นปัญญาไม่มีอาสวะหนึ่ง แต่โดยอรรถปัญญาของอย่างนั้นก็คือโลกิยปัญญาและโลกุตระปัญญาเท่านั้นเอง ในสาสวะทุกกะอื่น เช่น ปัญญาที่ประกอบกับอาสวะเป็นปัญญามีอาสวะ และปัญญาที่ไม่ประกอบกับอาสวะเป็นปัญญาไม่มีอาสวะดังนี้ ปัญญาเป็นสองอย่าง โดยเป็นปัญญามีอาสวะ และไม่มีอาสวะด้วยประการอย่างนี้ ในทุกกะที่สาม ปัญญาสองอย่าง โดยเป็นนามววัฏฐาปนะ และรูปววัฏฐาปนะ อย่างนี้คือ ปัญญาในการกำหนดอรูปขันธ์สี่ แห่งภิกษุผู้ใคร่จะเริ่มวิปัสสนาอันใด ปัญญาอันนี้เป็นนามววัฏฐาปนะปัญญา ปัญญาในการกำหนดรูปขันธ์อันใด ปัญญาอันนี้เป็นรูปววัฏฐาปนะปัญญา ในทุกกะที่สี่ ปัญญาสองอย่างโดยเป็นโสมนัสสหคตะ และอุเบกขาสหคตะ วงเล็บเกิดพร้อมด้วยโสมนัส และเกิดพร้อมด้วยอุเบกขาวงเล็บปิด อย่างนี้ คือปัญญาในกามาวจรกุศลจิตสองดวง และในมัคคะจิตที่เป็นไปในจตุตฌาน โดยปัญจกนัยสิบหกดวง เป็นโสมนัสสหคตะปัญญา ปัญญาในกามาวจรกุศลจิตสองดวง และในมัคคจิตที่เป็นไปในปัญจมฌานสี่ดวง เป็นอุเบกขาสหคตะปัญญา ในทุกกะที่ห้า ปัญญาเป็นสองอย่าง โดยเป็นทัศนภูมิและภาวนาภูมิอย่างนี้ คือปัญญาในปฐมมรรคเป็นทัศนภูมิปัญญา และปัญญาในมรรคสามที่เหลือเป็นภาวนาภูมิปัญญา ปัญญาสามอย่าง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในติกะมีอธิบาย ดังนี้ ในติกะที่หนึ่ง ปัญญาที่ไม่ได้ฟังจากคนอื่น ได้มาเป็นจินตามยปัญญา เพราะสำเร็จโดยลำพังความคิดของตนเอง ปัญญาที่ได้ฟังจากคนอื่นแล้วได้มาเป็นสุตตมยปัญญา เพราะสำเร็จด้วยอำนาจการฟัง ปัญญาที่ถึงอัปปนาสำเร็จด้วยอำนาจภาวนาอย่างใดก็แล้วแต่เป็นภาวนามยปัญญา สมดังคำที่ท่านกล่าวว่าในปัญญาสามนั้นจินตามยปัญญาเป็นไฉน บุคคลไม่ได้ฟังจากผู้อื่น ได้ซึ่งกัมมสกตาญาณ หรือสัจจานุโลมิกญาณว่ารูปไม่เที่ยงก็ดี เวทนาญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงก็ดี หรือได้ขันติวงเล็บความอาจเห็นได้วงเล็บปิด ทิฏฐิ วงเล็บความเห็นวงเล็บปิด รุจิ วงเล็บความพอใจวงเล็บปิด มุตติ วงเล็บความรู้วงเล็บปิด เปกขะ วงเล็บการค้นพบวงเล็บปิด ธรรมนิชานาขันติ วงเล็บความอดทนต่อความเพ่งธรรมวงเล็บปิด อันเป็นอนุโลมิกะรูปเดียวกันนั้นในกัมมายตนะทั้งหลายที่บุคคลจะทำด้วยโยคะ วงเล็บคือปัญญาวงเล็บปิดก็ดี ในสิปปายตนะทั้งหลายที่บุคคลจัดทำด้วยโยคะก็ดี ในวิชาฐานะทั้งหลายที่บุคคลจัดทำด้วยโยคะก็ดี ความรู้นี้เรียกว่าจินตามยปัญญา สุตตมยปัญญาเป็นไฉน บุคคลได้ฟังจากผู้อื่น แล้วจึงได้กัมมสกตายาน ไปยันใหญ่ ความรู้นี้เรียกว่าสุตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญาเป็นไฉน ปัญญาของผู้เข้าสมาบัติทุกอย่างเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาเป็นสามอย่างคือจินตามยปัญญาหนึ่ง สุตตมยปัญญาหนึ่ง และภาวนามยปัญญาหนึ่ง ดังกล่าวมาฉนี้ ในติกะที่สอง ปัญญาเป็นสามอย่างคือ ปริตารมณปัญญาหนึ่ง มหคตารมณปัญญาหนึ่ง และอัปปมาณารมณปัญญาหนึ่ง อย่างนี้คือปัญญาเป็นที่ปารภธรรมทั้งหลายที่เป็นกามวจระเป็นไป เป็นปริตารมณปัญญา ที่ปารภธรรมทั้งหลายที่เป็นรูปาวจระและอรูปาวจระเป็นไป เป็นมหคตารมณปัญญา ปัญญาทั้งสองนั้นเป็นโลกิยวิปัสสนาปัญญา ปัญญาที่ปารภนิพพานเป็นไป เป็นอัปปมาณารมณปัญญา ปัญญาเป็นโลกุตระวิปัสสนาปัญญา ในติกะที่สาม ความเจริญชื่อว่าอายะ ความเจริญนั้นมีสองทางคือ ทางที่ไม่เสื่อมจากประโยชน์หนึ่ง ทางที่เกิดประโยชน์หนึ่ง ความฉลาดในสองทางนั้นชื่อว่าอายะโกศล ดังพระบาลีว่าในโกศลสามอย่างนั้นอายะโกศลเป็นไฉน ผู้มีปัญญารู้ว่าเมื่อเรามนสิการธรรมเหล่านี้อยู่ อกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ก็ไม่เกิดขึ้น และอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วก็ถูกละไป หรือว่าเมื่อเรามนสิการธรรมเหล่านี้อยู่ กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อพิญโยภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่ ปัญญาคือความรู้ทั่วไป ไปยานใหญ่ ความไม่หลง ความวิจัยธรรม ความเห็นถูกต้องในความไม่เกิดขึ้น และความเสื่อมไปแห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย และความเจริญแห่งกุศลธรรมทั้งหลายด้วย แห่งผู้มีปัญญานั้น นี้เรียกว่าอายะโกศล ความเสื่อมชื่อว่าอปายะ ความเสื่อมแม้นั้นมีสองทาง คือทางเสื่อมจากประโยชน์หนึ่ง ทางที่ไม่เกิดประโยชน์หนึ่ง ความฉลาดในสองทางนั้นชื่อว่าอปายโกศล ดังพระบาลีว่าในโกศลสามอย่างนั้น อปายโกศลเป็นไฉน ผู้มีปัญญารู้ว่าเมื่อเรามนสิการธรรมเหล่านี้อยู่ กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ก็ไม่เกิดขึ้น ดังนี้เป็นต้น ส่วนว่าความฉลาดอันเป็นไปทันที คือเกิดขึ้นฉับพลันในอุบาย คือเหตุแห่งความสำเร็จแห่งธรรมทั้งหลาย นั้นๆทุกสถานชื่อว่า อุปายโกศล ดังพระบาลีว่าปัญญาอันเป็นอุบายในการละอกุศลธรรมและเจริญกุศลธรรมนั้นทุกอย่างชื่อว่าอุปายโกศล ดังนี้ ปัญญาเป็นสามอย่างในอายโกศล อปายโกศล และอุปายโกศล ดังกล่าวมาฉนี้ ในติกะที่สี่ ปัญญาเป็นสามอย่าง มีอชตาภินิเวสะ เป็นต้นอย่างนี้ คือวิปัสสนาปัญญาที่ปรารภถือเอาขันธ์ของตนเองเป็นอชตาภินิเวสปัญญา ที่ปรารภเอาขันธ์ของผู้อื่น หรือรูปภายนอกที่ไม่เนื่องด้วยอินทรีย์เป็นพหิทธาภินิเวสปัญญา วงเล็บ ปัญญาอันมุ่งมั่นข้างนอกวงเล็บปิด ที่ปรารภถือเอาทั้งสองเป็นอชตะหิทธาภินิเวสปัญญา วงเล็บปัญญาอันมุ่งมั่นทั้งข้างในทั้งข้างนอกวงเล็บปิด ปัญญาสี่อย่าง สี่ร้อยยี่สิบแปด ในจตุกะปัญญาสี่อย่างมีอธิบายดังนี้ ในจตุกะที่หนึ่ง ปัญญาเป็นสี่อย่างคือ ญาณในสัจจะสี่อย่างนี้คือ ความรู้ปรารภทุกขสัจจะเป็นไป เป็นญาณในทุกข์ ความรู้ปรารภทุกขสมุทัยเป็นไป เป็นญาณในทุกขสมุทัย ความรู้ปรารภทุกขนิโรธเป็นไป เป็นญาณในทุกขนิโรธ ความรู้ปรารภทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นไป เป็นญาณในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ในจตุกะที่สอง ความรู้สี่อย่างที่ถึงความแตกฉานในวัตถุสี่ มีอรรถเป็นต้น ชื่อว่าปฏิสัมภิทาสี่ ดังพระบาลีว่า ความรู้ในอรรถชื่อว่าอัตถปฏิสัมภิทา ความรู้ในธรรมชื่อว่าธรรมปฏิสัมภิทา ความรู้ในการกล่าวอรรถและธรรมตามหลักภาษา วงเล็บคือภาษาที่ดี ภาษาที่ถูกต้องวงเล็บปิด ชื่อว่านิรุตติปฏิสัมภิทา ความรู้ในญาณทั้งหลายชื่อว่าปฏิภาณปฏิสัมภิทาดังนี้ อัตถปฏิสัมภิทา ในวัตถุสี่นั้นคำว่าอัต โดยสังเขปเป็นคำเรียกผลที่เกิดจากเหตุ จริงอยู่ผลที่เกิดจากเหตุท่านเรียกว่าอัตเพราะเหตุที่ประสบคือบรรลุถึงโดยทำนองแห่งเหตุ แต่ว่าโดยประเภทธรรมห้าอย่างนี้คือสิ่งที่เกิดเพราะปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่ง นิพพานเนื้อความแห่งภาสิทธิวิบากและกิริยาพึงทราบว่าชื่อว่าอัต ความรู้อันถึงความแตกฉานในอรรถนั้นแห่งบุคคลผู้พิจารณาอรรถนั้นชื่อว่าอัตถสัมปฏิพิทา ธรรมปฏิสัมภิทา คำว่าธรรมนั้นเล่าโดยสังเขปเป็นคำเรียกปัจจัยจริงอยู่ปัจจัยท่านเรียกว่าธรรมเพราะเหตุที่จะแจงผล คือยังผลนั้นๆให้เป็นไป หรืออำนวยให้ถึงผลนั้นๆโดยประเภทธรรมห้าอย่างนี้คือเหตุที่ยังผลให้เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งอริยมรรคภาสิทธิกุศลและอกุศล พึงทราบว่าชื่อว่าธรรม ความรู้อันถึงความแตกฉานในธรรมแห่งบุคคลผู้พิจารณาธรรมนั้นชื่อว่าธรรมปฏิสัมภิทา แท้จริงอรรถนี้แหละท่านจำแนกแสดงไว้ในอภิธรรมโดยความรู้ในทุกข์เป็นอัตถปฏิสัมภิทาความรู้ในทุกขสมุทัยเป็นธรรมปฏิสัมภิทาความรู้ในทุกขนิโรธเป็นอัตถปฏิสัมภิทา ความรู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นธรรมปฏิสัมภิทา ความรู้ในเหตุเป็นธรรมปฏิสัมภิทา ความรู้ในผลที่เกิดจากเหตุเป็นอัตถสัมปฏิพิทา ธรรมเหล่าใดเกิดแล้วเป็นแล้วเกิดพร้อมแล้วบังเกิดแล้วเกิดเฉพาะแล้วปรากฏแล้วความรู้ในธรรมเหล่านี้เป็นอัตถปฏิสัมภิทา ธรรมเหล่านั้นเกิดแล้วเป็นแล้วเกิดพร้อมแล้วบังเกิดแล้วเกิดเฉพาะแล้วปรากฏแล้วจากธรรมใด ความรู้ในธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมปฏิสัมภิทา ความรู้ในชรามรณะเป็นอัตถปฏิสัมภิทาความรู้ในชรามรณะสมุทัยเป็นธรรมปฏิสัมภิทา ไปยันใหญ่ความรู้ในสังขารานิโรธเป็นอัตถปฏิสัมภิทา ความรู้ในสังขาระนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นธรรมปฏิสัมภิทา ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ธรรมอันเป็นสุตตะเคยยะไปยานใหญ่เวทัลละ ความรู้ธรรมนี้เรียกว่าธรรมปฏิสัมภิทา ภิกษุนั้นย่อมรู้เนื้อความแห่งภาษิตนั้นๆว่านี้เป็นความแห่งภาษิตนี้นี้เป็นความแห่งภาษิตนี้ความรู้เนื้อความแห่งภาษิตนี้เรียกว่าอัตถปฏิสัมภิทา ธรรมที่เป็นกุศลเป็นไฉนสมัยใดจิตเป็นกามาวจรกุศลเกิดขึ้นไปยันใหญ่ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ความรู้ในธรรมเหล่านี้เป็นธรรมปฏิสัมภิทาความรู้ในวิบากแห่งธรรมเหล่านั้นเป็นอัตถปฏิสัมภิทา นิรุตติปฏิสัมภิทา ข้อว่าความรู้ในการกล่าวอรรถและธรรมตามหลักภาษา มีอรรถาธิบายว่า สภาวะนิรุตติวงเล็บภาษาที่แท้วงเล็บปิด คือถ้อยคำที่ใช้กันตายตัวไม่วิปริตคลาดเคลื่อนในอรรถและธรรมนั้น ความรู้ในการกล่าวถ้อยคำคือการพูดการเปล่งถ้อยคำได้แก่ความรู้ซึ่งความแตกฉานในมูลภาษาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้แก่ภาษามคธที่เป็นสภาวะนิรุตติวงเล็บภาษาแท้วงเล็บปิด ซึ่งได้ชื่อว่าธรรมนิรุตติวงเล็บภาษาดีวงเล็บปิดนั้น โดยในว่าพอได้ยินถ้อยคำที่พูดหรือเปล่ง ก็รู้ว่านี่เป็นสภาวะนิรุตติ นี่ไม่ใช่สภาวะนิรุตติดังนี้ เป็นนิรุตติปฏิสัมภิทา จริงอยู่พูดถึงนิรุตติปฏิสัมภิทาพอได้ยินคำว่าผัสโสเวทนาดังนี้เป็นต้น ก็รู้ได้ว่านี่เป็นสภาวะนิรุตติ แต่พอได้ยินคำว่าผัสสาเวทโน ดังนี้เป็นต้น ก็รู้ได้ว่านี้ไม่เป็นสภาวะนิรุตติ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ข้อว่าความรู้ในญาณทั้งหลายมีอรรถาธิบายว่าความรู้อันมีความรู้เป็นอารมณ์แห่งบุคคลผู้พิจารณา ทำความรู้ในความรู้ทั้งปวงให้เป็นอารมณ์ หรือว่าความรู้อย่างกว้างขวางด้วยอำนาจอารมณ์และกิจของตนเป็นต้นในความรู้ทั้งหลายตามที่กล่าวมานั้นเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทา ภูมิปฏิสัมภิทาสอง สี่ร้อยยี่สิบเก้า ก็แลปฏิสัมภิทาทั้งสี่นั้นย่อมถึงความแตกฉานในภูมิสองคือ ในเสกขภูมิหนึ่งในอเสกขภูมิหนึ่ง ในภูมิสองนั้นปฏิสัมภิทาของพระอัครสาวกและของพระมหาสาวกทั้งหลายถึงความแตกฉานในอเสกขภูมิ ปฏิสัมภิทาของพระเสกขอริยสาวกทั้งหลายเช่นพระอานันทเถระวงเล็บเมื่อยังเป็นพระเสกขะวงเล็บปิด ท่านจิตตะคฤหบดีท่านธรรมิกะอุบาสกท่านอุบาลีคฤหบดี และขุชุตตราอุบาสิกาถึงความแตกฉานในเสกขภูมิ ปฏิสัมภิทาแจ่มด้วยอาการห้าอย่าง อันหนึ่งปฏิสัมภิทาแม้ถึงความแตกฉานในภูมิสองอย่างนี้จะแจ่มใสขึ้นก็ด้วยอาการห้าเหล่านั้นคือด้วยอธิคมด้วยปริยัติด้วยสวนะด้วยปริปุจฉา และด้วยบุพโยคะในอาการเหล่านั้นการบรรลุพระอรหันต์ชื่อว่าอธิคม การเล่าเรียนพระพุทธวจนะชื่อว่าปริยัติการสนใจฟังพระสัทธรรมโดยเคารพชื่อว่าสวนะ การกล่าววินิจฉัยคันถีบทและอัฏฐบทในคัมภีร์ทั้งหลายมีพระบาลีและอรรถกถาเป็นต้นชื่อว่าปริปุจฉา การประกอบเนืองๆซึ่งวิปัสสนาถึงชั้นใกล้อนุโลมญาณและโคตรภูญาณโดยภาวะแห่งพระโยคาวจรผู้มีการไปไปมามา อยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆชื่อว่าบุพโยคะ อาจารย์อื่นอีกพวกหนึ่งกล่าวว่า ปัจจัยเครื่องอุดหนุนของปฏิสัมภิทามีแปดคือ บุพโยคะหนึ่งพหุสัจจะหนึ่ง เทสภาษาหนึ่งอาคมหนึ่งปริปุจฉาหนึ่งอธิคมหนึ่งคุรุสันนิสัยหนึ่งและมิตรสมบัติหนึ่ง ในปัจจัยเหล่านั้นบุพโยคะก็มีในดังกล่าวแล้วนั่นแหละความฉลาดในคัมภีร์และกระบวนศิลปะทั้งหลายชื่อว่าพหุสัจจะ ความฉลาดในโวหารถ้อยคำท้องถิ่นชื่อว่าเทสภาษา โดยพิเศษความฉลาดในโวหารของชาวมคธชื่อว่าเทสภาษา การเล่าเรียนพระพุทธวจนะโดยที่สุดแม้เพียงโอม ปัมมะวักชื่อว่าอาคม การไต่ถามถึงคำวินิจฉัยเนื้อความแห่งคาถาแม้คาถาหนึ่งชื่อว่าปริปุจฉา ความเป็นพระโสดาบันก็ดีความเป็นพระสกทาคามีก็ดีความเป็นพระอนาคามีก็ดีความเป็นพระอรหันต์ก็ดีชื่อว่าอธิคม การอยู่ในสำนักของครูทั้งหลายผู้มีสุตตะปฏิภาณมากชื่อว่าครุสันนิสัย การได้มิตรทั้งหลายเห็นปานนั้นนั่นแหละชื่อว่ามิตรสมบัติด้วยประการฉนี้ ในปัจจัยเหล่านั้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายอาศัยบุพโยคะและอธิคมเท่านั้น ก็ทรงบรรลุปฏิสัมภิทา ส่วนพระสาวกทั้งหลายอาศัยเหตุคือปัจจัยเหล่านั้นทุกอย่างจึงได้บรรลุ อันหนึ่งการประกอบกรรมฐานภาวนาเป็นส่วนหนึ่งต่างหากสำหรับจะบรรลุปฏิสัมภิทาหามีไม่ แต่การบรรลุปฏิสัมภิทาสำหรับพระเสกขะทั้งหลายก็มีขึ้นในที่สุดแห่งผลวิโมกข์ชั้นเสกขะ สำหรับพระเสกขะทั้งหลายก็มีขึ้นในที่สุดแห่งผลวิโมกข์ชั้นอเสกขะนั่นเอง จึงอยู่ปฏิสัมภิทาทั้งหลาย สำเร็จแด่พระตถาคตทั้งหลายก็ด้วยอริยผลแห่งอริยบุคคลนั่นแลเช่นเดียวกับทศพลญาณ คำว่าปัญญาสี่อย่างคือปฏิสัมภิทาสี่ข้าพเจ้ากล่าวหมายเอาปฏิสัมภิทาเหล่านี้แล